ถ่ายรูปให้กันไม่สวยก็มีว่าให้กันด้วยเด้อเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็ไกด์นะคะไกด์น่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยี่ยม
อันนี้คือคุณตานะคะเพื่อนๆ ถ่ายรูปให้กันไม่สวยก็มีว่าให้กันด้วยเด้อเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็ไกด์นะคะไกด์ของเรานะคะเอาไกด์โบกมือหน่อยค่ะไกด์ อันนี้ก็คือหลานสาวแสนสวยของแม่ล้อมดาวเองนะคะ นี่เดินถ่าย มาเดินชมวิวแถวนี้นะคะแถวภูผาม่านนะคะเพื่อนๆจ๋า อ้าว มากๆเลยจ้านู่นทางนู้นนะคะเป็นภูเขาสวยงามมากๆค่ะ ก็ณตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้เข้ามาแล้วก็มาเก็บภาพสวยๆงามๆให้เพื่อนล้อมดาวเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า bye bye นะคะ เพื่อนขาญาติของแม่ล้อมดาวเองนะคะดูสิคะ ถ่ายรูปไม่สวยก็ว่าให้กันเด้อ
น้อยใจมากเลยค่ะคุณยาย
โอ้ย สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมากๆเลยจ้าล้อมดาวเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า bye bye นะคะ เอ้ย สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมากๆเลยจ้า ก็ณตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้เข้ามาแล้วก็มาเก็บภาพสวยๆงามๆให้เพื่อนๆดูสิคะ น่ะ ถ่ายไม่สวยก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะญาติของแม่ล้อมดาวเองนะคะดูสิคะ ถ่ายรูปไม่สวยก็ว่าให้กันเด้อ
น้อยใจมากเลยค่ะคุณยาย
โอ้ยเพื่อนขาญาติของแม่ล้อมดาวเองนะคะดูสิคะ ถ่ายรูปไม่สวยก็ว่าให้กันเด้อ
น้อยใจมากเลยค่ะคุณยาย
โอ้ยมากๆเลยจ้านู่นทางนู้นนะคะเป็นภูเขาสวยงามมากๆจ้า สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ้า คลิปนี้ก็เจอกับแม่ ดูสิคะ
ของก็ดี
น่ะ ถ่ายไม่สวยก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆก็ณตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้เข้ามาแล้วก็มาเก็บภาพสวยๆงามๆให้เพื่อนๆมาเที่ยวชม ซึ่งไกด์หลานสาวของแม่ล้อมดาวเองก็พาเที่ยวเนาะสวยงามมากๆเลยจ้า มาเยี่ยมญาตินะคะก็ได้มีโอกาสเดินถ่ายมาเดินชมวิวแถวนี้นะคะแถวภูผาม่านนะคะเพื่อนๆจ๋าอ้าวเที่ยวชมกับแม่ล้อมดาวนะคะสวยงามมากๆคือไกด์ที่พาแม่ล้อมดาวมาเที่ยวนะคะเพื่อนๆจ๋าไกด์ของเรานะคะเอาไกด์โบกมือหน่อยค่ะไกด์อันนี้ก็คือหลานสาวแสนสวยของแม่ล้อมดาวเองนะคะนี่ชมวิวสวยๆของภูผาม่านนะคะสวยงามมากๆเลยมากๆเลยจ้านู้นทางนู้นนะคะเป็นภูเขาสวยงามมากๆข้างล่างก็เป็นสวนมันเนาะสวนมันสำปะหลังของเขาแล้วก็เป็นภูเขาสวยงามมากๆเลยจ้าสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็เจอกับแม่ลักเลยจ้าเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยเพื่อนได้ชมนะคะสวยงามมากๆเลยจ้าแม่ล้อมดาวก็มาเที่ยวชมซึ่งไกด์หลานสาวของแม่ล้อมดาวเองก็พาเที่ยวเนาะสวยงามมากๆเลยจ้าเพื่อนขาญาติของแม่ล้อมดาวเองนะคะดูสิคะ
ยายก็ไปต้องไปโน่กับมืออายนะเนี่ยบอก
ถ่ายรูปไม่สวยก็ว่าให้กันเด้อ
น้อยใจมากเลยค่ะคุณยาย
โอ้ยจ้าสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็เจอกับแม่มาเที่ยวชมซึ่งไกด์หลานสาวของแม่ล้อมดาวเองก็พาเที่ยวเนาะสวยงามมากๆเลยจ้าข้างล่างก็เป็นสวนมันเนาะสวนมันสำปะหลังของเขาแล้วก็เป็นภูเขาสวยงามมากๆเลย
สวยค่ะเจ้าของงานเนี่ย
ดูสิคะ
เจ้าของก็ยินนั่นซื้อนะ
น่ะ ถ่ายไม่สวยก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆก็ณตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้เข้ามาแล้วก็มาเก็บภาพสวยๆงามๆให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า แม่ล้อมดาวก็จ้า สวยงามคุณตา แม่ล้อมดาวพาชมเนาะเป็นขาญาติของแม่ล้อมดาวเองนะคะดูสิคะ ถ่ายรูปไม่สวยก็ว่าให้กันเด้อ
น้อยใจมากเลยค่ะคุณยาย
โอ้ยไกด์น่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อันนี้คือคุณตานะคะเพื่อนๆคุณตา แม่ล้อมดาวพาชมเนาะเดินถ่าย มาเดินชมวิวแถวนี้นะคะแถวภูผาม่านนะคะเพื่อนๆจ๋า อ้าว คือไกด์ ที่พาแม่ล้อมดาวมาเที่ยวนะคะเพื่อนๆจ๋า มาเที่ยวชม ซึ่งไกด์หลานสาวของแม่ล้อมดาวเองก็พาเที่ยวเนาะ สวยงามมากๆเลยจ้า ดูสิคะ
เจ้าของก็ยินมันซื้อนะ ใช่เองเด้อ
น่ะ ถ่ายไม่สวยก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆข้างล่างก็เป็นสวนมันเนาะ สวนมันสำปะหลังของเขา แล้วก็เป็นภูเขาสวยงามมากๆเลยเพื่อนได้ชมนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า แม่ล้อมดาวก็มาเที่ยวชม ซึ่งไกด์หลานสาวของแม่ล้อมดาวเองก็พาเที่ยวเนาะ สวยงามมากๆเลยจ้าล้อมดาวเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายนะคะ มาเที่ยวชม ซึ่งไกด์หลานสาวของแม่ล้อมดาวเองก็พาเที่ยวเนาะ สวยงามมากๆเลยจ้าจ้า สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ้า คลิปนี้ก็เจอกับแม่ คือไกด์ ที่พาแม่ล้อมดาวมาเที่ยวนะคะเพื่อนๆจ๋า ลูกๆหลานๆนะคะพากันมาเที่ยว แล้วก็ล้อมดาวเท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า bye bye นะคะ คุณตา แม่ล้อมดาวพาชมเนาะเพื่อนได้ชมนะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า แม่ล้อมดาวก็ ข้างล่างก็เป็นสวนมันเนาะ สวนมันสำปะหลังของเขา แล้วก็เป็นภูเขาสวยงามมากๆเลย ลูกๆหลานๆนะคะพากันมาเที่ยว แล้วก็ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้พามา ชมวิวสวยๆของภูผาม่านนะคะ สวยงามมากๆเลยไกด์ของเรานะคะเอาไกด์โบกมือหน่อยค่ะไกด์ อันนี้ก็คือหลานสาวแสนสวยของแม่ล้อมดาวเองนะคะ นี่คุณตา แม่ล้อมดาวพาชมเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้พามา ก็ณตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้เข้ามาแล้วก็มา